สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับขอก็ขอโทษนะครับ ที่ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เรื่องเรียนนี่ เยอะมากทั้งเยอะทั้งเครียดเลยแล้วครับสุดยอด โอ้ก็เหนื่อยจริงๆนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนสักหน่อยนะครับ เป็นเสียงทีวีของผมเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต่อเลยนะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะมาสอน โหลดแอปนี้นะครับ แอปไหนเนี่ย โอ้ใช่แล้วก็โหลดไปแล้วนี่อ่าไม่มีไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่เราจะมาสอนโหลดกันเลยแอป mobomaket นะครับ สามารถโหลด Minecraft ได้อย่างฟรีเลยนะครับ และสามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเวอร์ชันได้ตามใจเลยนะครับ อ่าคุณเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ว่าอย่างนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษ M O B O เนี่ยครับ ใน mobomaket อันตัวเนี้ยจิ้มเข้าไปครับ รอแป๊บนึงนะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปที่เว็บแรกครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่คุณต้องมาดาวน์โหลดตรงนี้ นี่อันนี้ Pokemon Go ผมลบเรียบร้อยไปแล้วนะครับไม่ผมไม่ชอบ อ่านี่ครับนี่อันนี้นะครับกดดาวน์โหลดสำหรับ Android ตรงนี้นะครับ กดไปเลย มีวอลเปเปอร์ให้โหลดด้วยนะครับเจ๋งไหม อ่าตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะครับ รอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็โหลดอีกทีนะครับ นี่ครับนี่กดถัดไปกดถัดไปแล้วก็ติดตั้งไปรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาดูกันเลยข้างในแอปนี้ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ออกมาเลยไม่เป็นไร รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูตัว อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีว่ามีการแฮงหรือว่า อ่ามันจะมีทั้งการแฮงการเน็ตช้าประมาณนี้นะครับ ก็ขอโทษอีกทีนะครับที่มีเสียงรบกวนนะครับ นะพอเข้ามาเป็นจะเป็นขั้นตอนตัดไปครับ ขั้นตอนถัดไปตรงนี้ครับ นะกดตรงนี้ขั้นตอนถัดไป แล้วคุณอย่ากดดาวน์โหลดนะ แล้วมันไม่งั้นมันจะให้ดาวน์โหลดทุกแอปเลยของมัน รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับผม นี่ครับเข้ามาเราจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ สุดยอดครับผม มันจะมีประมาณนี้นะครับ เป็นค้นพบ เกม แอป แล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้นะเพิ่งครั้งแรก อะไรเนี่ย มันให้โหลดแอปอะไรเบราว์เซอร์นี้ไม่ต้อง อันนี้ก็จะเป็นอ๋อประจำเดือนอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมสำหรับที่เขา cast มานะครับเขาบางบางอันเขาก็มา cast ใส่ในนี้นะครับ เอิมอันนี้ก็อย่าดูสิครับ มันเป็นไม่ดีนะครับ นี่ครับ นี่พิเศษที่สุดก็คือ wallpaper ครับผม มีหลายรูปเลยนะครับ ใครสำหรับเป็นคอโปเกมอนก็เข้าไปที่โปเกมอนโกตรงนี้ครับ มันจะมีรูปโปเกมอนหลากหลายชนิดครับ เลือกเลือกไม่ต้อง ไม่ต้อง อันนะครับ นี่ครับเข้าไปมันจะมีรูปโปเกมอนหลากหลายโอ้ยไม่ต้อง โอ้ยไม่ต้อง เมื่อกี้ผมเผลอไปกดดาวน์โหลดแต่มันก็จะดาวน์โหลดให้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็ขอโทษทีไม่มี intro นะครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจไปที่ไม่มี intro ก็แปลกใหม่แปลกแบกแนวแบกแนวครับ ต่อไปผมจะเปลี่ยน เหมือน ผมจะเปลี่ยน wallpaper เลยนะครับ เป็น นี่ครับเป็น Thunder มันจะมีให้ดาวน์โหลดรูปหรือว่าตั้งค่าเป็นแผ่นหลัง พื้นหลังก็คือเป็นโอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจมันนะครับ เป็นเป็นภาพพื้นก็คือเป็น wallpaper นั่นเอง ดูตัวอย่างก็จะมีตัวอย่างหลายตัวอย่างนะ ลองเข้าไปดู เนี่ยสมมติเรามีแอปประมาณนี้ครับ เนี่ยสมมติเรามีแอปแบบนี้นะ แต่จริงๆไม่ใช่หรอก นี่นะครับ แบบนี้สมมติเรามีแอปอย่างนี้เฮ้ยเราอยากได้ซีรีส์ก็ไม่เออน่าจะสวยกว่านะ อืม อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ตกของนี้นะ โอ้ยซีรีส์เธอไม่ต้อง เอาเป็นเนี่ยเนี่ยอันนี้แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูกันเถอะ นี่เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอด นี่ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย